Here's a snack.
ห้องแล้วหรือเปล่าวะ
ตายตัวนึงด้านหน้า
ลงมาแล้วนิดนึง ไม่รู้กลับไหนนะ ปาดตอนเลย
เฮ้ย drop แล้วทวิต drop แล้วข้างบน
Op 4 last stop standing.
ท้ายอยู่ดันฟ้า
Op 4 eliminated.
มาตรงเตียงแดง
5 seconds and counting.
Setting up a diversion.
Keep an eye out for Op 4 attempting to defuse your bombs.
Deploying the base! Loading mag!
ผม
Defuse it.
ระวังพิษนะ
เป็นตีกะหรี่ผู้ชายใช่ไหมโค้ช
โอ้ย
เอาไม่ถึงอีกแล้ว
ปืนแม่งบัดชิบหายจัดเลย
อยู่ล่างตัวหนึ่งฟอส
ระวังกับขันเลยไอ้
หน้าชั้นสองน่าจะมีว่ะ
ชั้นสองมี แม่งเอาปืนพกมายิงกูคิดได้ไงไอ้เหี้ย ถึงปืนกูจะดีดมันมาก็แต่ยิงสัตว์
มาแล้วจ้ามาแล้วดัน
You located bomb.
อยู่ในห้องตัวนึงอยู่ในห้องตัวนึง
มีไหมซ้ายซ้ายซ้าย
มีจ้าอยู่หลังรั้ว
ไม่ชัวร์ไม่ชัวร์
ตามแล้วตามแล้วตามแล้วไหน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 
ของกูอยู่นี่ ตายแล้วกู หยดได้โคตรได้
ขวามีตัวไอ้ซ้ายมีตัว หลังนี้มีตัวนึง
ถอดสมอง
ไอ้มึงเปิดไอ้นี่กูหน่อยดิไอ้สัตว์ มึงเล่นทำไม
โอ้โหไอ้เหี้ยไม่เป็นจุด
สวยเลือดมา อยู่หลังนี้อยู่หลังนี้อยู่หลังนี้
เฮ้ยเฮียข้างหลังมาไอ้พี่ มอนซี่
แต่เลยนะ
แป๊บนึงกำลังห้าม
มอนซี่อยู่ตรงปิงห้า วิ่งเข้าซ้ายไปแล้ว
บวกไม่ได้
เอ้ยออกมา อยู่ตรงนี้อยู่ตรงนี้ปิงห้าแถวปิงห้า อยู่ระเบียงปิงห้าอยู่ แต่นี่อยู่ห้องใน
Defuser is online and active.
อยู่ฝั่งแถวๆบ้านนี่แหละบ้านนี่แหละ
หน้าประตูเลยอยู่หน้าประตูเลย เออ
Op 4 neutralized.
ครับผมเข้าแล้วครับ ไอ้อยู่หลังไอ้ สวย
บอมดรอป
ซ้ายเข้าซ้ายเข้า
ไอ้เข้าครับเออสวย
You've been exposed. Op 4, last operator standing. Op 4 eliminated.